คุณน่ะ
บ่แม
นี่
อะไรอ่ะ
่ มันเนี่ย
<laughs>
ตั้งหัวเลย
ป๊าด
บ่จำเป็นต้องใช้ดอกเนาะ จี พีเอส
อะไร
เนี่ย
ฮอดแล้วนี่
ก่อนแล้ว
นี่เหรอ
นี่แหละนี่แหละ
น้ำผุดทับลาว
ว้า ว ว้าว
ทับแบบแม่ทับเด้บ่แม่นว่าทับแปรแล้วเด้
นะ
รถหลายหลาย
ทับลาว
รถยิ่งเยอะเขา
ไปสิ
รถเยอะมาก
ก็มาเยอะมากเลย
พากันอยู่ฟังเลขอยู่เฮือนบ่
บ่
อย่างไอ้ เจ้
นู่นเหรอ
จักเดือนที่เธอไป
โอ้ก็แพงเงินหาก็หาเงินเขาแจกน้ำ
ฮะ เจ้
เห็นบ่
แม่น
แต่ก็ไปแล้ว เขาก็จะเอาตั้งนี้อยู่
บายบ๊ายบาย
ก็ว่าอยู่ทำไมไปช้า
เช้าอยู่ไส
โอ
เนี่ย้ เงินแม่
เจ้
ทานเพิ่น
อืม
เอามันไว้ดู
เงินแม่มีอยู่
สาธุใส่หัวเอา
เป็นหยังแม่ สาธุ
<laughs>
เออ
งาน
นอนซ่าแล้วเด้
ว่าน้ำมาเสือกเด้อ
เอาคือบ่ซื้อน้ำอัดลมซะเมื่อกี้นี่
แคบยัง ลืม น้ำมันร้อน ใกล้ๆก็สิมีอยู่ติ หรือบ่มีแล้ว
นี่ขาย
สิบ่มีอยู่ติ
อือเหี้ยแล้วเนาะ
ในน้ำทับลาวมันคือมีร้านค้าขายอยู่
มันมีมีร้าน
มีบ่พอ
มี
ค้าอยู่
เคยมาอยู่แม่นบ่เนี่ย
เคยหลายปีแล้ว มีขายตลอดนั่นล่ะคือจั่งน้ำตกตาดโตนนั่นล่ะ
เจ้
อืมภูเขา ขึ้นมาบนภูเลยนะนี่
เนี่ยจนบ่เย็นแหมเนาะ
ฮ้อนหลาย
สู่เรียนบ่ไหว
สูงจังเลย
น้ำผุด
ร้อนแรง
ดูสีสูงมากเลย
นี่ล่ะโอ้ยแต่ละตัวยามมื้อมาจั่งใดเนี่ยร้อน
ไปแตะเช้าเรียกไปสวยมันเด็กอืม
เห็นปากเพชรว่าแล้วอยากกินลาบดิบ
ภูเขียว
ห่วย
นี่เหรออ่าน
นั่นน่ะ
หมอบตัวนี้เนาะ
ว่าภูเขียว
ไหนล่ะ
ฮ่าฮ่า
อ้วนสูงๆนะ
อ้ามตีนเขาเลยตัวนี้แหม
ขึ้นทางภูเลยเนาะ
แม่น
เขาอันนี้ละ
กับเขาที่ว่ามันหัวโล้นบ่หัวหัวโล้นตัวนี้ งอกมาแหม
เพื่อนจุลพัฒน์อยู่ที่เขา
น้ำผุดตัวซั่นว่าน้ำเขื่อนแล้วมันหัวออกมานี่
เว้ย
ถึงแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
มาจากใต้ดินมันสิน้ำ ลุกขึ้นมาเลยไหม
เอาติ
มันมันบ่เป็นไรมาจากนั่นนะ
น้ำมันแห้งบ่เป็นจั่งซี้เนี่ย
เออน้ำมันเกิดขึ้น
เขาทำอะไร
สวนอิหยังเนี่ย สวนรุกขชาติติ
อือฮึ
อ้าว ต้นไม้ตก
เอ้าเขาเอิ้นรุกขชาติติ
ยังวะเพิ่งสังเกตนี่ล่ะ
นี่แม่ซื้อสปริงเกอร์นี่มาใส่เทิง
ยำยำยำ
มาแล้วโอ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย อุ้ย
นะแข่งเขื่อนเนี่ยเขา
ไม่ไปละ
แก้
อ้าว หยุดด้วย
เนี่ย
เปิดเบิ่งเด้อ
ดี เอส พี รถกระจกลง
มันก็จะลง
มากี่คน
อืม
อ๋อผม บอกผมด้วย
บอกผมด้วยครับ
เสียงดังๆครับ
แต่คนเจ็ดคนครับจะห่วงเลยหัวเลยนะ
หนึ่งสอง
อ่านป้ายด้วยสัน
สามสี่ห้าหกมี
สาม
อ่านตามไปอ่าน
หก หนึ่งไม่ใช่
เจ็ดคนครับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด
ครับเจ็ดคนครับ
เอานับสิบที
โอ้เพิ่นก็มีคนจด
เจ็ดครับ ครับ
เอาผู้อ่อนปานนั้น
อ๋อรถหลายหลาย
แต่บางทีน้ำโคกน้ำขวดเขาจะไปซื้อใช้มันเนี่ย
เอามันมีหม้องขายอยู่เหรอวะ
อืม ตาย
พุ่นน่ะรถเต็มเลย
ฮอดร้านค้าแล้วก็บ่ซื้อมาเนาะ
รถเต็มเลย
กินข้าวครับ
เสียงมันคือมี
เกลือเด้อ
ตอบผมบ่รู้ดู
นี่จอดนี่หรือเปล่าหรือว่าต้องไปหานู่น
ไปจอด
ต้องไปหานู่นได้นะ
จอดสอบแล้วมาน้ำกันว่ามัน
รถหลาย
รถเยอะเพราะว่าคน
เนาะ
คนเข้ามาก่อน ก็คือรถรถเก๋ง
บอกอีหยังเนาะบ่เนี่ยอีน้อยๆเนี่ย
ตากแบบตากแดดนี่บ่
อืม คันละสี่สิบบาท
ตาย
เด็กมองรถ
ได้เงินหลายแล้วเป็นไงเนาะสบายเลยพี่ที
อือหือ
ไปพอตุ่มไปวิ่ง
ตากรถคันละสี่สิบ
ไสล่ะบัดนี้ร้านข้างร้านค้าเขาอยู่ไส ย่างไปเด้หั่น
ห้ามนำเข้าอย่างไร คือนะ เครื่องดื่มมึนเมาน่ะแอลกอฮอล์อะ
มีอะไร
อือหือ เต็มลานจอดรถอันนั้น
ไหนมีที่อยู่นี่ติ
ร่มก็บ่มี
สบายเลยเนาะ
ห่ม ห่มก็บ่มีมาเนาะโอ้
คันละสี่สิบบาทมันจะคันนี่
เสียวผ่าสไลด์มากลางเนาะ
อืม
เก็บมาพันละสี่สิบปนนะ
นี่ไงตรงนี้ไง
อือหือ
อืมจอดรถอีกคนอยู่
เยอะไหม
เยอะ
เยอะเลย
เต็มเลย
จอดไสบัดนี้
นี่ดิมาเก็บยอดเนี่ย
เด้
แลนเก็บเยอะเลยแลนนั้น
เรียนนำได้บ่
อือเพิ่นก็แล่นมามาเก็บ
สิเอาไสดี
จอดเบียร์หมูมันออกง่ายๆเนี่ย
เราต้องไปคู่กันเพราะว่าเราไม่คู่
ร้านจอดรถ แดดแดด
นี่หลังรถ
นี่ ร้อนคัก อันนี้ก็เสบียงเรานะ
โอ้แดดอ่ะ
เดินไป
ติ๊กกระติ๊ก
นี่เด้
เนี่ย น้ำมันก็
คนหลายหลายแดดก็ร้อน
นั่นใจ